เปิดเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้จัด ทันนะครับผม นี้เป็นเวลา 6:30 น.นะครับผม มาช้าหน่อยแต่ก็ยังมานะครับผม ขอดูรอบๆคันนี้ก่อนเลยนะครับผมตัวนี้คือเจ้า NP300 นะครับแต่คันนี้ไม่ธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งเขาคือ Black Edition นะครับ ถ้าใครที่ติดตามหน้าเพจของ iCar นะครับผมจะเห็นว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก นะครับผม อันนี้โดนใจทีมงานสุดๆเลยสายแคมปิ้งนี้ชอบมากเลยครับผม แข็งแรงแล้วก็หนาแน่นนะครับผม เราเพิ่งลงเพจไปเมื่อเช้าเลยนะครับผม ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับผมและเอกลักษณ์ของเจ้า NP300 คือจะมีสติกเกอร์รอบคันนะครับแล้วก็เป็นโคมดำจากโรงงานด้วยนะครับไม่ได้ของแต่งนะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับผม จะเห็นเอกลักษณ์ของเขาชัดเจนนะครับผม เป็นโคมดำจากโรงงานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพจไอคาของเรานะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ จากโรงงานนะครับผมแล้วก็มีตัวฝาครอบเป็นสีดำนะครับผม คือคำว่า Black Edition นะครับในความหมายที่ผมจะบอกลูกค้านะครับคือเขาจะ อย่างให้มันเป็นโทนดำหมดเลยแม้กระทั่งซุ้มล้อนี่ก็มาจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับผมตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับผม สวัสดีทั้ง9คนดูนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเปิด ก็เป็นกำลังใจให้กับเพจของไอคานั่นเองนะครับผม ทั้ง10คนดูนะครับผม มาต่อเลยนะครับกับภายในพี่เดี่ยวจะเปิดแล้วก็นั่งหลังได้ป่ะ แล้วก็พี่เดี่ยวเลื่อนเบาะมาข้างหน้าก็ได้ครับ ดีมากเดี๋ยวพี่เปิดไฟให้ครับ เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ สวัสดีทั้ง11คนดูนะครับผม ตัวนี้นะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะบอกเลยคันนี้ใหม่มาก ไม่หมื่นกิโลเบาะหนังใสกริบเหมือนรถไม่ได้ใช้เลยนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ ผมต้องใช้คำเดิมนะครับว่าล้างรถไม่ทัน แล้วก็ ให้ลูกค้าดูแบบ real time ทุกคันนะครับลูกค้าจะได้เห็นความใสของรถนั่นเองนะครับ ว่ารถยังไม่ได้ล้างมันยังเอี่ยมขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ เลขไมล์ 19,085 กิโล ยังเหลืออีก 1,000 กิโลนะครับถึงจะเป็น 20,000 กิโลนะครับผม สวัสดีทั้ง13คนดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับผม ตืดๆเปิด นะครับเป็นจอสีเรียบร้อยแล้วนะครับตรงจอแสดงผลตรงกลางก็เป็นจอสีนะครับผมเป็น push start นะครับกุญแจเป็น keyless 2ดอกนะครับผมครบๆเลยนะครับผมใหม่เอี่ยมเลยนะครับยันกุญแจยังใหม่อยู่เลย เพดานสวยหมดนะครับใสมาก และ เขาคุมโทนคำว่าเป็น Black Edition นะครับตรงที่ว่าทุกอย่างในตัวรถนะครับสังเกตว่าจะเป็นโทนดำหมดเลยแม้กระทั่งแผงข้างประตูก็เป็นสีดำนะครับคอนโซลดำพวงมาลัยดำนะครับหัวเกียร์ ซองเกียร์ สีดำทุกอย่างเลยนะครับผม คันนี้อยากนำเสนอเลขไมล์ตัวรถเป็นปี 2017 แท้ๆนะครับผม แล้วก็คันนี้ กล้องถอยจากโรงงานนะครับชัดเจนนะครับผม จอแสดงผลตรงนี้เป็นจอจากโรงงานนะครับไม่ได้จอแปลงนะครับผม ลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยทำไมจอเล็กนิดนึงนะครับอันนี้เป็นจอจากโรงงานนะครับบางทีถ้าของที่มันมาจากโรงงานมันอาจจะ fix ขนาดนิดนึงนะครับผม พวงมาลัยนะครับไม่มีลอกไม่มีสึกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใสปิ๊ง สวัสดีทั้ง14คนดูนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมคันนี้อยากให้เอาพิจารณาสุดๆเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแคปนะครับตัวสูงสภาพเทียบป้ายแดงเลยนะสภาพแบบใหม่กิ๊บๆเลยเหมือนออกจากโชว์รูมเลยนะครับผม คันนี้สามารถปิดดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นแบรนด์ปกติอยู่แล้วเนาะ NISSAN แล้วก็อีกอย่างคือรถปีใหม่ด้วยปี 2017 นะครับยังเข้าเงื่อนไขอยู่นะครับผม ฝากไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับผม พี่เดี๋ยวยังไม่ต้องปิดประตูผม ดูเดี๋ยวให้ดูซอกประตูทุกอย่างในตัวรถนะครับ เดิมสนิททุกอย่างนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ให้ทีมงานล้างซอกนะครับผม น็อตเดิมซอกเดิมทุกอย่างเลยนะครับผม เดิมนะครับพลาสติกทุกอย่างอยู่ครบนะครับตรงนี้พลาสติกไม่แทบจะไม่มีรอยเหยียบขึ้นเลยนะครับ เดิมหมดนะครับผม เบาะใหม่กิฟนะครับผมภายในสวยแบบยังไม่ได้ล้างนะครับต้องย้ำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน น็อตไม่มีขยับนะครับพี่เดี่ยวถ่ายหัวน็อตได้ดูให้ดูได้เลยครับ เส้นฝาโปร่งนะครับเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับมก.อยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์เพจจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้มี ABS นะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับผมเป็น Black Edition จะมี ABS อยู่แล้วนะครับปั๊ม ABS อยู่ตรงนี้นะครับผม คันนี้นะครับ จัดราคาแบบเร้าใจ เพียง 465,000 บาทนะครับฝากน้องแอดมินปักหมุดให้ด้วยนะครับผม 465,000 บาทนะครับตัวรถเป็นปี 2017 แท้ๆนะครับผม ผ่อนเพียง 7,900 บาทเท่านั้นรับไปเลยนะครับ รถปีใหม่ไม่น้อยยังไม่พอนะครับได้ตัวพิเศษจากโรงงานนะครับชุดแต่งจัดเต็มนะครับคุ้มมากๆนะครับเป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ Option ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่ง cruise control ยังมีเลยนะครับผม เดี๋ยวฝากน้องแอดมินปักหมุดให้พี่หน่อยนะครับ สำหรับเจ้า NISSAN NP300 Black Edition นะครับผม สวัสดีทั้ง12 คนดูนะครับผม หล่อมากนะครับผมกระจังหน้าก็เป็นสีดำ อันนี้ชุดแต่งแบบแท้ๆจากโรงงานนะครับที่ผมให้ดูและเรามีแต่งเลียนแบบด้วยอีกคันหนึ่ง ราคาถูกกว่านะครับอันนี้เอาใจวัยรุ่นที่อยากได้ตัวต่ำนะครับผมแต่อันนี้ก็เอาใจคนที่ชอบแนวแบบตัวสูงแบบสไตล์ลุยๆนิดนึงนะครับผมชุดแต่งมาจากโรงงานรอบคันนะครับผมสติกเกอร์มาจากโรงงานนะครับผมย้ำเลย465,000 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับกับ Navara NP300 Black Edition ปี 2017 นะครับเลขไมล์ 19,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ 19,000 กับอีกหลักสิบเท่านั้นนะครับผมยังไม่ขึ้นหลักร้อยเลยนะครับผม โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับเพจ iCar ของเรานะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาต่ออีกคันหนึ่งนะครับที่อยากไลค์ให้ชมนี่อันนี้ของจริงอันนี้อาจจะแอบเหมือนนะครับผมกระจังหน้าสีดำมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเหลือครอบไฟหน้าสีดำเดี๋ยวเราจะใส่ให้สวยนะครับผมสำหรับคันนี้ ซุ้มล้อ มา แม็ก ล้อ TE37 นะครับสีดำนะครับยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ บอกเลยนะครับจัดเต็มสุดๆนะครับกันชนท้ายสีดำนะครับ ผม สวัสดีทั้ง13คนดูนะครับผมคันนี้นะครับสงวนราคาเพียงแค่ 375,000 บาทนะครับผมเอาใจหลายท่านที่อยากได้ตัวต่ำไว้ใช้งานนะครับผมขนของง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ราคาประหยัดลงนั่นเองนะครับผมปี 2017 เหมือนกันนะครับผม ต่อ Option ก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับผมอันนี้คิ้วล้อนะครับที่ทางทีมงานเราใส่มาให้เพราะว่าเพื่อที่จะให้ตรวจสภาพผ่านแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหากับด่านตรวจด้วยนะครับผม รับรองนะครับผ่านฉลุยนะครับถ้าขับคันนี้ไป ถ้าเราไม่มีคิ้วล้อล้อมันจะยื่นออกมาจากตัวรถนะครับ นี่นะครับผมให้ดูภายในเอี่ยมเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ตัวนี้จะขาดมัลติฟังก์ชันไปนะครับผมแต่มีหน้าจอคล้ายๆกันนะครับแต่ปุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มีกล้องถอยในตัวเหมือนกันนะครับ คันนี้เพียง 375,000 บาทนะครับผม ตอนนี้น้องแอดมินของเรากำลังปักหมุดรายละเอียดของคันนี้ให้อยู่นะครับผมวันนี้เราไลฟ์2คันคู่กันนะครับ สวัสดีทั้ง16คนดูนะครับผม แตกต่างเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าตัวนี้อาจจะไม่มีปั๊ม ABS นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวต่ำเนาะแต่ของ NP300 เขาจะมีปั๊ม ABS ของ Black Edition เขาจะมีปั๊ม ABS ให้แล้วนะครับ แต่ความเอี่ยมรถของ iCar ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอี่ยมเหมือนกันทุกคันนะครับผม สวยเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมเหมือนกันนะครับตำแหน่งสติกเกอร์อยู่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม โอเคครับฝากไว้พิจารณานะครับ2คันหล่อๆ iCar แบบจัดหนักจัดเต็มให้ทั้ง2คันเลย คันนี้นะครับผมเดี๋ยวมีครอบไฟหน้าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็สำหรับลูกค้าในไลฟ์สดนะครับอยากให้ option มันครบๆอยากได้ไฟตัดหมอกอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม ซื้อรถกับเราไม่มีกั๊กนะครับจัดให้ทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าอยากได้อะไร คันนี้เป็นยางใหม่4เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับแน่นอนนะครับรถใหม่วิ่ง 19,000 กิโลยางยังไม่ได้เปลี่ยนมาแน่นอนนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวทาง iCar จะจัดเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเหมือนกันนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับแต่จัดไปยางใหม่4เส้น ฝากไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กเป็นขอบ 18 นะครับผม คันนี้เป็นขอบ 18 แล้วนะครับเป็น Black Edition นะครับตัวท็อปของเขาจะเป็นขอบ 18 จากโรงงาน
เดี๋ยวเช็คกล้องกันนะครับ
อ๋อได้ครับ
กล้องอยู่กล้องอยู่
ไม่เป็นไรครับถือก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะจบอยู่แล้วครับผม
ถือว่า
ถ้า reset กล้องต้องปรับใหม่หรือเปล่าครับนานไหม จะ กดอีกรอบหนึ่งป่ะครับ เดี๋ยวขอทีมงาน reset กล้องแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมงานใช้มือถือไว้อยู่
ต้องดึงสายออกให้หน่อยสายขาวนี่
สายนี้นะครับ
สายขาว โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมเสียบ โอเค
กลับมาแล้วนะครับผม ขออนุญาตขัดข้องนิดเล็กน้อยนะครับผม เมื่อกี้ <laughs> ทีมงานเกี่ยวกับกระบะ <laughs> เอาสายกล้องเกี่ยวกับกระบะนะครับผมวันนี้ไลฟ์รถกระบะได้ทำตั้งตัว ยางใหม่4เส้นนะครับผมจัดให้นะครับผมในราคาเพียงแค่ 465,000 บาทนะครับผม บอกคำเดียวนะครับยางใหม่คือยางใหม่จริงๆนะครับยางแกะกล่องเลยนะครับไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะว่า หลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าทางร้านเปลี่ยนให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพื่อลดต้นทุนนะครับของเราไม่ใช่นะครับถ้าบอกว่ายางใหม่คือยางใหม่ทุกคันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูภายในอีกรอบนะครับ สวัสดีทั้ง10คนดูนะครับผม เอี่ยมมากๆนะครับคันนี้อยากนำเสนอสุดๆเลยนะครับผม ครบจบนะครับเฉพาะค่าตัวหลักก็ น่าจะเกือบหมื่นแล้วนะครับผม เซตตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นเซตของเขาเลยนะครับผม เอาไว้ออกแคมป์กันนะครับ เข้าได้ป่ะ ตัวนี้กล้องถอยของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวต่ำกล้องถอยของเขาจะอยู่ด้านล่าง แต่ตัวสูงกล้องถอยของเขาจะอยู่ข้างบนนะครับเป็นตรงมือเปิดฝาท้ายอันนี้มาจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยก็คุมโทนดำนะครับเพราะว่ามี option อยู่2ฝั่งเนาะทั้ง multifunction แล้วก็ cruise control นั่นเองนะครับ สวยงามสุดๆไปเลยเพจอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับรถ NISSAN นะครับอันนี้คือแผ่นเพจ ซอกเดิมฝาโปร่งเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับแผ่นเพจ สติกเกอร์นะครับอยู่ครบจุดทุกจุดนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ลมยางนะครับผม โอเคนะครับก็ฝากไว้ให้ลูกค้าไว้พิจารณาทั้ง2คันนะครับแฟนเพจของ iCar นะครับผมทั้งตัวต่ำแล้วก็ตัวสูงนะครับผมสรุปให้ฟังนะครับตัวสูงนะครับในราคาเพียงแค่ 465,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 7,900 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม แล้วสำหรับตัวต่ำนะครับผม 375,000 กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับชอบแบบไหนอยากได้ทรงไหนนะครับผมมาเลือกที่ iCar ได้เลยนะครับ รับรองครบจบแน่นอนนะครับสำหรับ2คันนี้ ช่วงนี้ต้อง ขอโทษลูกค้านะครับบางที ปักไลฟ์ไว้นะครับว่าเราไลฟ์คันไหนพอดีทีมงานทำไม่ทันนะครับแต่ต่อไปเดี๋ยวจะบังคับให้ทำแล้วนะครับว่าไลฟ์รถคันไหนเดี๋ยวจะปักให้ลูกค้าเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากไว้นะครับสวยๆหล่อๆนะครับผม มาเต็นท์ ระหว่างตัวต่ำกับตัวสูงนะครับ ให้มาเลือกดูตัวจริงได้เลยจะได้ตัดสินใจได้นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม พิเศษของเรายังอยู่นะครับยังเหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับ มา2คันนะครับเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับส่วนไททัน4ประตูก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสัญญาอนุมัติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับวันอาทิตย์พอมีเวลาแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับ BT ตัวพิเศษ Honda Jazz นะครับที่ลงเพจไปยังครับลงเลยครับเพิ่งลงไปนะครับอยู่ตรงนี้ ให้ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะครับผม
ยังไม่ได้ลง
สวยๆอยู่ตรงนี้
ยังไม่ลง
อ๋อยังไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวทีมงานลงให้พี่พิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับตัวเรา สวัสดีครับผม